สวัสดีครับ พามาเบิ่งงัวน้อยเราครับ โตใหญ่ขึ้นหลายแล้ว เป็นสาวแล้วครับ อายุสิบเอ็ดเดือนแล้วครับ เดือนหน้าก็สิหนึ่งขวบแล้ว ตอนนี้กำลังสิทำคอกเพื่อแยกออกจากแม่ครับ โตใหญ่สิส่ำแม่แล้ว สิบเอ็ดเดือน สองตัวครับ นี่ตัวนี้ตัวที่สองครับ บ่ได้มีชื่อนะครับ <laughs> บ่ได้ตั้งชื่อ จักสิเอิ้นจั่งใด เนี่ยครับ อันนี้ตัวที่สอง อันนี้เอิ้นลูกแม่ขาว ตัวที่แรกเมื่อกี้เอิ้นลูกแม่แดง <laughs> ครับ สองตัวกำลังเป็นสาวครับ